สวัสดีครับ ผมนายพงศ์พิพัฒน์ บุญกว้าง เลขที่ 8 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/5 ครับ วันนี้จะมาร้องเทิดพระเกียรติในผลงานเพลงที่มีชื่อว่า เทิดไท้องค์พระมาตาแม่ฟ้าวงศ์จักรีครับ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ ยอไหว้ก้มประนมก่อนวอนกล่าว ยอไหว้ก้มประนมก่อนวอนกล่าว ยอมือขึ้นใส่เกล้าไหว้เจ้าพระแม่ไทย องค์เอกไทยแม่นมิ่งเมืองสยาม ทรงสมัญญานามสิริกิติ์พระปิ่นหล้า งามปานฟ้าเทวาปั้นหล่อ ยามพยอระยาดย้ายวิไลล้ำดังหงส์ ในทุกทรงโขงเขตธานี บารมีฮ้องเฮืองหุ่งแสงแยงกา ขอเทพฟ้าเทวาทุกเหล่า ว่าขอเชิญเชิญเจ้ามาถวยพรพระแม่ไทย ขอว่าได้สุขเกษมสำราญ อายุมั่นยืนนานพระพันปีหลวงเจ้า สมข้าว่าแล้วงามสู่แนวเพลิดแพรวบุญญา งามพระเมตตา งามสมมาตาราชินี สง่าสมองค์บรมแม่วงศ์จักรี ฝูงข้ามาทอนลงที ขอพระชนนีทรงพระเจริญ ขอบคุณครับ